ผูส้สาวลาากล้าสบายดีมื่อนี้พบกอลินดาสาวล่าเมื่อนี้มาพบกอลินดาอีกแล้วมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนไปย่างล้อลินตัวนี้ลินดากะไกล้ทายแฮงตัวนี้นะู้ซึ่กคินโฮฟังทายแฮงเพราะว่าตัวนี้ลินดาอยู่ตรงกันข้ามกับจังหวัดหนองคายเลยอำาเภอสีท่บสีท่าเชียงใหม่ปะโอ๊ยต้องไปถามเพื่อนยามอีกก่อนเพราะว่าอีดามจออํเภอ อก็ได้ท่ามู่เพอมู่อมู่ยังยังทายฮูบอยู่แต่ว่าลินดาได้อาผู้สนับสนุนจากผงสายลมาลินดาก็เลยมาทายรูปยูนี่ยูนี่มีมาได้ทุกคนเพิ่งเห็นมาเลยนะเนี่ยมีมาด้วยและลินดาจะพาไปทัวร์ไอนีอน่จะเปลี่ยนและนี่จะจะเปลี่ยนคอกมาเอาไว้ให้คนมาทายรูปแต่ว่าตัวนี้ ตอนนี้เฮาไปอยู่ใกล้ไ่ยจีนดากระย่างหักร,รายยห้างกับบริษัทไดเมนย่างฝ่ะกรเยี่เี้าคีย่างไปลยเยี่ขี้าคมาไปอ่าเฮาก็ได้มาย่างลินยามยามแรงนีน่มาเบิ้งไว้อีกใกล้ถุงข้ามสบายดีโบตรงนี้นะ่ะที่ทอดกันโบ คือว่ามีใครเข้ามาช่วยดูซ่อง YouTube ลินดาเลยว่าแม่นลืมกันแลบ้บอกนี่ฟังลาวก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะพากันมาลินและก็มาบึง่งว่าอีกฟังตรงข้ามเป็นยังใดแล้วฟังนี้ยังสบายดีอยู่เดอ้อ สามารถเอารถเข้ามาฮอดเลยลินดาอ่ามื่อก้อนเมื่อวานนี้ลินดาเห็นเอ้ฟู้ดเอาอลงเอ้ลินดาว่างามลินดาก็เลยมานำเอาเสียงอย่างตรงข้ามก็จะเป็นหนองคายนั่นเอง อินดาเคยไปแล้วไปหอโดอุดดไก่สุดเลแหละนั่นนะคนหลายเนาะต้องหักษาอะไรเี่้ยห้างและตอนนี้ลินดาไป เด้มาอยู่ติดเลยตอนนี้ยังค่ายังเดียวมีแต่ว่าลอยน้ำข้ามไปตอนนี้นะแล้มู่ฮาก็กำลังโสบายดีตอนนี้เฮาวกำลังจะข้ามไปฟังครัวมือฟังครัวมือยังฟังไทยนั่นเองนาาก็จะมีโควิดฟังไทยคิดถึงจังเลยคิดถึงเมคโคโรต้าอยากจะไป โพราะว่าินดายยังบ่เคยเห็นทะเลเลยรอก่อนนะจะรอก่อนตอนนี้ก็ได้มานั่งไไดเนาะกลงนั้นอ่ะลาออละบอกตางนี้รับฟังข่าวดีอยู่เด้อไม่ได้นะไปก่อนอุ้ยบุดรและบุตรและไปก่อนอุ้ยผู้สาวเรานี่ ไอสุบเป็นองคายสวัสดีชุบผู้สาวลาวนี่ให้เบิง้ง <c oughs> ให้หอขี้อายเล็กน้อยผู้สาวลาวมาพากันให้หูบอสนอนงามเทผู้เด็กก <c oughs> ันซ้ำซ้ำเรนได้เลยเด้๋นี่เข้ามานี่เป็นเกิร์กรุ๊ปสี่คนเลยเกิร <c oughs> ์กรุ๊ปใหม่มาโดดเละ <c oughs> ม,ามาเจ้ามาเจ้ใส่ หามาเก๋เด้อผู้สาวเหล่าผู้สาเหล่าน่ารักขอมาท่ายรูปผู้สาวเหล่าก็แจะอปปอเยล็กน้ออ๋อให้โมอ๋ขอขอายรูปมืดแบาหน้าติสวยนะหาา อลูกติดตัวเลยได้ปะโอใจเข้าใจทุกใจโอ้ยก็ขื่นนะไปขอถูกกาบก้นกาบเรือบ่ัวนี้น่ะกางหรือยังเพื่อนแบบแบบมูลิน่ากับแบบ ก็แบบก็อันตรายเลย่วนนี้ก็บอกกล้าเดินใกล้เลยนะแต่ว่าให้เบื้องยี่ค้งเบื้องบรรยากาศตนสีคํานี่ผู้สาวรลาใหลายฟังลาวคิดถึงเด้อเปิดด่านรอโลดมีโอกาสเราจะไปหานะจ๊ะนะจ๊ะ แลสสำรับอตอนนี้สถานการณ์ก็ยังบดีขึ้นเลยลินดาก็ได้ข่าวว่าฟางไทยจะเปิดแล้วแต่ว่าเปิดท่าก็โลดเกียวสินามไปเพราะว่าตอนนี้ที่ลาวนี่มีรถไฟแล้วเพราะว่าก็จะขี่รถไฟเล่นๆรอก่อนนะเพราะว่าต้องได้รอก่อนเพราะว่าเพื่อจะมีรถไฟมามาลาวแล้วก็เพื่อลาวจะเปิดก็น่าจะอีกโด,ดนก็จะคิดห่อคิดถึงไปก้น ่วงนี้ก็บริษัททำอาหารใน้ทุกคนกินเลยเพราะว่าพายังให้ลินดามาฮหดอาหารยังให้กินก่นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เด้อทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ลินดาเริ่มกลับมาลงคลิปอีกครั้งนึงแล้วหลังจากที่ห่างหายไปสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเริ่มเคยซีนแล้วแต่ลินดาได้หาวัคซีนมาสองเข็มแล้วก็คือรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นหลายนีก็มือกี้ก ด้วยการที่ออกมาท่ายเวียงให้ข่าวกันเลยออกมาสมบรรยากาศบรรยากาศกับรรากาบรรยากาศดีหลายทุกคนยามแรงอย่างนี้น,นนะถ้าว่ามีโควิดคือกู้ดกู้ดเลยอ่าตอนนี้เขาก็ต้องไปห่อมู่ก่อนห่อมู่ไปท่ายรลูกกลับมาแล้วไปอันนี้ก็เพื่อนเราอีกคนนะคะลืมนแนะนําไปเลยคน,นนี้ก็นักศึกษาไทยอ่ะเนาะก็ <laughs> โควิดแล้วก็ โควิดแล้วก็ต้องดอบการเรียนไว้ก่อนคนนี้แหละ,ะถ้าลินดาไปไทยคือซีบุลุกเพราะว่าเพื่อนคุณินอยู่ไทยโดดถ้าว่าพาลินบีกโก้ก็จะรู้จากชื่อว่าแฮร์รี่อ,อ,รอ่ะตอนนี้ทีม้มาเบิ้งอันเขาขี้มาเฮย้ยเบิ้งเขาขี้มาพี่นะ่ะ มีเพื่อนของหลักอีกคนนะคะโอ้มีส,สาวๆที่มาเยอะเลยแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างนิดนึงเนาะ จูก่อนโอ้เขาคือกินเล่อืออ้ยินดาบ่กกาขี่แล้วขายิางสั้นอ่ะขี้มาสาวันจีบ มออี <bas> ้แอวมือียาคขีโดตาคี่เบก้าขี่เบื้องคนดึงเดี๋ยวก่อนหลายมือลินดาจะมาขี้มาให้ทุกคนได้เบื้องเอาเอาไหมืิวลินดา้องขี้ืานนี้มันมืดแล้วมันบ่สวย ถ้าจะเห็นผู้เดียวหรือสองคนเนี่ยสดงว่งนี้ต้องมีต้พรมติดันด้วยไม่ขี่มาหรอแฮรี่แฮรี่ไม่ชอบขี่มาทำไมชอบขี่ตะควยทำไมช <c oughs> อบขี่คายโอ๊ยตายละคู่อย่างนี้ <c oughs> โอ้ ลินดาตะโมก,กมาตัวนี้ทักทีอ,อ๋นอน้องเขายังน้อยแต่งกล้าขี้เลยนี่แล้วลกูออกค้าก็เป็นละเฮ้ยอายเด็กไหมเธอฮะตอนนี้จะรู้สึกว่าอายเด็กอือไม่ได้กลัวนะคะแค่ไม่อยากขี่เห็นบอกอ๋อบอกเลยว่าลินดายัางบุกกล้าขี้ปันนี้เลย,าาเ,ยเออได้ไอายในขี้เลยดิแล้วขี้แล้วนะฮอบสุดท้ายเลยนะหมดฮอบแล้ว ย่านมาดิทุกทอ,อย่างเก่งเป็นยังมาดิบอกบริดีทยานน้ำป่านยานมายานบอ,อเขาคือขี่เก่งแท้ยังพาก,กันออกเอาเบื้องมาอยูเลยเฮลี่รอบหนึ่งบอกมาเฮลี่ไม่ใค่ขี่สาวสาวพันเท่าไรคือเงินบาทแปดสิบบาทคือแปดสิบบาทรอบละแปดสิบบาทกรบโบเพลงนะ <ไอ S 2> แต่ว่าถ้าว่าโซนพุ่นน่ะเขาไม่ท้ายอัน อาวส่วนพู่นขอให้ทายอ้คือรุนแรงขอให้ทายฮุกกัะมาฟีเนาะอ้าวอา้าและวอิ้นกลยและวอิ้นกลยอย่างมันนี่แ <c oughs> ล้วลินดาก,ก็จะได้พาทุกคนออกเมืองเพราะว่าอ่าเขาเมืองหมดแลว้วก็ยังเหลือว่าห,หลายคน เอะละสำหรับคลิปนี้ลินดากัจะจุ๊บคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับภายท่เบืง้งก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e แลววว้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจใลินดาด,ด้วด้อรโลบหน้าลินดาจะมาขี่มาจื่วโรดจะต้องขี่ม้ได้โอเคบ๊ายบาย